มื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่เช้าๆก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแถมบรรยากาศดีๆนะครับมานึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดแนวกินแนวอยากก่อนไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสี่กว่าๆละครับเกือบตีห้าแล้วละผมสิบอกว่าการตื่นตั้งแต่เช้าๆแนวนี้บรรยากาศมันดีแท้ๆครับบรรยากาศยามเช้านี่ดีแฮงครับพี่น้องเย็นสบายนะครับแถมเงียบสงบเลยครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่ผมมักหลายแต่ว่าถ้าสวยมาจักหน่อยนึงนะครับก็เริ่มมีรถมีลาแล่นไปแล่นมาแล้วล่ะครับเพราะว่าเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานกันเนาะนะครับหลังจากที่บรรยากาศเงียบสงบก็เริ่มมีเสียงรถเสียงลาเพิ่มขึ้นแล้วครับป่านนี้ผู้ใดตื่นตั้งแต่เช้าๆนะครับก็สิได้บรรยากาศดีๆแบบผมนี่แหละครับตื่นมาเรียบร้อยก็มาสำรวจสวนอยู่หลังบ้านนะครับมาเบิ่งผักนางอ่างหญ้านะครับที่ปลูกไว้นะครับมีทั้งกองโฟมแน่แล้วก็ปลูกใส่ดินแน่นะครับแต่ว่าผมเก็บเอาผักอีตูนะครับมื้อนี้ผมสิไปแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะได้เห็ดเผาะมากำนึงนะครับหลังจากรอบที่แล้วกินแล้วผมแบ่งไว้นั่นนะครับว่าสิเอามาใส่แกงหน่อไม้พอดีครับเฮ็ดแนวกินกินข้าวครับนี่แหละคือภารกิจของผมเช้ามื้อนี้ครับเบิ่งนะครับพี่น้องผักอีตูก็งามๆได้นะครับปลูกไว้ข้างบ้านก็พอได้กินอยู่ดอกนะครับนี่แหละครับชีวิตมนุษย์โรงงานนะครับตื่นตั้งแต่เช้าๆคือกันนั่นแหละครับซ้ำสิกลับเข้าบ้านก็ค่ำก็มืดคือกันนะครับแต่ว่ามีหลายๆคนเพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดงานโรงงานนั่นล่ะมันสบายนะครับบ่คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านเพิ่นว่านะครับแต่ว่าสำหรับผมผมก็ว่ามันบ่แตกต่างกันดอกนะครับแค่เฮ็ดงานโรงงานมันก็สิบ่ได้ตากแดดตากฝนแค่นั้นเองครับแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านนะครับก็คืออาจสิได้ตากแดดตากฝนแน่นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือถ้าเฮาอยากพักเวลาใดเฮาก็พักได้เด้แม่นบ่ครับพี่น้องมาครับผมสิเริ่มเฮ็ดแนวกินแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวมันสิสวยนะครับข้าตะเว้าหลายอยู่นี่ล่ะนะครับ <laughs> นะครับผมก็ตำน้ำยานางพุ่นเด้นะครับพี่น้องตำน้ำยานางแล้วเรียบร้อยก็เทลงหม้อนะครับหลังจากนั้นเอาหน่อไม้ลงไปครับมีตัวที่ใส่ลงไปทีหลังก็คือพริกกับหอมแดงนะครับตำใส่กันแล้วก็ตะไคร้นะครับแล้วก็น้ำปลาแดกนะครับตัวนี้เป็นปลาแดกแท้เด้พี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> ปลาแดกแท้ก็ต้องมีตอนแม่นบ่ครับพอใส่ลงไปแล้วก็คนๆสิจักน้อยนึงนะครับเบิ่งนะครับน้ำยานางผมตำใส่ข้าวเบื่อแบบขุ่นๆเลยนะครับเหนียวๆเลยนะครับเนาะเวลาเฮาแกงหน่อไม้นี่เฮาก็ต้องใส่แบบน้ำเหนียวๆน้ำขุ่นๆนะผมว่ามันจังสิแซ่บนะครับบาดนี้ก็ใส่เห็ดเผาะลงไปนะครับมีถ้วยหน่อยนึงนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่าผมแกงรอบก่อนผมก็เหลือไว้นั่นนะครับว่าสิเอามาแกงใส่หน่อไม้แบบนี้ล่ะครับพอหลังจากนั้นก็ปล่อยให้หม้อเดือดจักหน่อยนึงนะครับตัวนี้เป็นบักบวบนะครับอาจจะอยู่ไกลในจักหน่อยนึงนะครับ <laughs> เพราะผมเตรียมสีใส่เข่าแล้วนะนะครับก็เลยตั้งกล้องไว้มุมไกลในจักหน่อยนึงครับหลังจากนั้นในระหว่างรอหม้อเดือดนะครับเข่าผมก็สิสุกพอดีละละนะครับเดี๋ยวผมก็สิใส่เข่าแล้วเด้บาดนี้ครับพี่น้องนะครับนึ่งข้าวเตาถ่านย่างดีนะครับพุ่นนะนะครับข้าวเหนียวแบบหอมๆนึ่งแล้วใหม่ๆเลยครับพี่น้องนะครับใส่กินข้าวนะครับแล้วที่นี่ผมก็สิห่อไปเฮ็ดงานนำได้นี่นะครับสำหรับข้าวเหนียวนี่นะครับนี่นะครับโดยเฉพาะไอ้ศรีภรรยานะครับเพิ่นก็สิห่อข้าวเหนียวไปเฮ็ดงานนำคู่มือคู่มือนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ไปกินข้าวโรงอาหารนะครับพอนึ่งข้าวแล้วก็ห่อใส่กระติบให้อย่างดีเด้นะครับถ้ามื้อใดมีกับข้าวนะครับก็ห่อกับข้าวไปนำคือจังมื้อนี้ล่ะครับก็สิได้แนวกินไปพร้อมนะครับสำหรับกินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะครับก็สิเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนี่แหละครับกินทั้งเช้าทั้งเที่ยงสำหรับศรีภรรยาเพิ่นก็สิกินแนวนี้ครับเอานะครับผมก็สิเริ่มปรุงละลายไปนะครับใส่ผงชูรสลงไปนะครับแล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วก่อนหน้านี้ครับแล้วก็คนๆๆจักหน่อยนึงนะครับพี่น้องมานี่เริ่มหอมแล้วเด้นะบัดนี้ครับผมก็สิเริ่มชิมแล้วได้บัดนี้ครับว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดเนาะ พอรสชาติได้การแล้วผมก็สิใส่ยอดบักอือลงไปนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยผักอีตูนะครับที่เก็บอยู่ข้างบ้านนั่นแหละครับบาดนี้ก็บักพริกหลอนะครับเหลืออยู่สี่ห้าหน่วยนี่ละนะครับใส่ลงไปเบิ่งแน่นะครับพี่น้องเนี่ยแกงแล้วแบบน้ำเหนียวเหนียวขุ่นๆเลยนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งบาดนี้นะครับผมสิตักขึ้นให้เบิ่งนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วได้เนี่ยนะครับสำหรับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะครับแบบแซ่บๆเลยนะครับพี่น้องเบิ่งแน่หอมเลยได้นะครับเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้ครับ <laughs> ลูกชายเพิ่นก็กินแล้วล่ะนะครับนั่นคือปิ้งไก่เพิ่นนะครับเพิ่นกินแล้วก่อนแล้วนะครับอาบน้ำอาบในก็แต่งตัวนะสิไปโรงเรียนแล้วได้บัดนี้ครับนี่นะครับผมก็ตักใส่จานแนวนี้ครับพี่น้องนะเอามากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ครับพี่น้องนะครับก่อนไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ศรีภรรยาเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นนั่นล่ะครับก็บ่ได้มาเฮ็ดแนวกินแนวอยากนำผมดอกนะครับหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดแนวกินแนวอยากก็เป็นผมเองนี่ล่ะแต่ว่าหน้าที่ของเพิ่นก็คืออาบน้ำอาบในนะครับแต่งสิ่งแต่งของให้ลูกนะครับแล้วก็แต่งเสื้อผ้าหน้าแพรรีดผ้ารีดแพรไปให้ผมนั่นล่ะครับหน้าที่ในแต่ละมื้อผมก็สิแบ่งกันแนวนี้นั่นล่ะครับซอยกันเฮ็ดผู้ละอย่างสองอย่างนะครับมีหยังก็ซอยเหลือกันไปนี่ล่ะครับเพราะว่าเฮาอยู่นำกันเนาะต่างคนต่างเฮ็ดงานคือกันนะครับเวลามันก็มีหน่อยเวลาก็มีซ้ำกันนั่นล่ะครับเพราะฉะนั้นถ้าเฮาบ่ซอยกันผู้ใดสิมาซอยเฮาแม่นบ่ครับพี่น้องเพราะว่าก็สิมีหลายคนถามมาอยู่นะครับว่ามีตั้งแต่ผมนั่นบ่เฮ็ดแนวกินแฟนบ่เฮ็ดบ่นะครับเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นนะครับตามที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะครับนี่นะครับตัวนี้ก็คือตักไปใส่ห่อข้าวนะนะครับไปเฮ็ดงานนะครับก็สิได้เป็นแนวนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้แนวแซ่บๆไปเฮ็ดงานเลยนะครับ